นะคะทำขั้นตอนไหนเราก็จะแนะนำวัสดุในขั้นตอนนั้นนะคะ สำหรับคนที่กดข้ามอาจจะ งงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจคลิปนี้จริงๆ เอาไปใช้ประโยชน์ อยากเอาไปใช้ประโยชน์ในงานตัวเองจริงๆ ก็รบกวนอย่ากดข้ามนะคะ ดูไปเรื่อยๆเนาะวิธีขั้นตอนการทำ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมช่อง copper dev ak Channel ทุกท่านนะคะ หลังจากที่หนูได้มีการปล่อยคลิปการทำแม่พิมพ์ยางพาราไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีการทิ้งท้ายไว้ว่า หนูทำเสร็จไปแล้ว แต่ว่ามันยังเอาไปใช้งานจริงไม่ได้ มันขาดขั้นตอนอะไรนะคะ แล้วก็ มีวิธีการ แล้วก็มีวัสดุอุปกรณ์ในการทำอย่างไร แล้วก็ ขั้นตอนที่เหลืออยู่ เรียกว่าขั้นตอนอะไร ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำไปทีละขั้นตอน แล้วก็แนะนำวัสดุอุปกรณ์ไปทีละขั้นตอนพร้อมๆกันนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปยางพารานะคะ การทำแม่พิมพ์ด้วยยางพาราเนาะ เดี๋ยวหนูจะทิ้งแถบเมนูแนะนำไว้ตรงด้านนี้นะคะ ก็กดเข้าไปดูก่อนก็ได้นะคะ จะได้ไม่งงเนาะว่า ก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนนี้เราทำขั้นตอนอะไรมาบ้างแล้วนะคะ อ่าแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ รบกวนนะคะ กดติดตามไว้ให้หนูด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์ต่อใครนะคะ ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ เอาละค่ะ พูดกันมาเนิ่นนานยืดยาวแล้ว ทุกท่านอาจจะอยากรู้แล้วว่า งานชิ้นที่เหลือ ขั้นตอนที่เหลือมันเรียกว่าขั้นตอนอะไรนะคะ มีวัสดุอุปกรณ์อย่างไร คงอยากจะรู้เต็มที่กันแล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค เดี๋ยว ก่อนที่เราจะมาแนะนำวัสดุนี่ หลังจากที่เราทำพิมพ์ยางพาราไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็เกริ่นไว้แล้วว่าเราจะมาทำอะไรต่อให้ชิ้นงานที่เป็นพิมพ์ยางพาราเนี่ยค่ะ มันสามารถใช้งานได้ คือในคลิปนี้จะทำอะไรคะ
คลิปนี้จะทำ บล็อกประคองแบบประคองหรือว่า backup
backup เนาะในภาษา ช่างใช่ไหมคะ
อ่าภาษาอังกฤษนั่นแหละแต่ว่า backup ก็คือพิมพ์หลังยางพาราครับ พิมพ์แข็ง
อ่าพิมพ์แข็งไม่ก็คืออยากรู้ว่าช่างอ่ะเขาเรียกว่าอะไรการทำแบบนี้เพราะว่าคนทั่วไปเขาที่เขาไม่รู้ก็คือไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง
ถ้า ถ้าเป็นที่เขาเรียกก็เป็นบล็อกประคอง
บล็อกประคองประคองแม่พิมพ์นี่เนาะ
ใช่ประคองแม่พิมพ์ยางพาราให้อยู่ทรง
<coughs> ให้อยู่ทรง
ไม่ยวบยาบไม่ย้วยย้าย
หมายถึงว่าถ้าเกิดเราเอา ต้นแบบออกใช่ไหมคะเหลือเป็นแค่พิมพ์ยางพาราอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะอ่อนเวลาเราไปเทปูนมันก็จะไม่คงรูป
ใช่ อ่ามันก็จะไม่คงรูปมันก็จะย้วย
มันก็จะบิดเนาะโอเค
ตัวยางพาราเนี่ยจะเป็นตัวเก็บรายละเอียดของชิ้นงาน
โอเค
อ่าแต่ว่าไอตัวที่ทำให้
เราก็เลย
ตัวชิ้นงานเนี่ยอ่าอยู่ทรงแบบเหมือนเดิมกับต้นแบบมันก็คือบล็อกประคอง
อ๋อ ต้องมีตัวประคองไว้อีก
ใช่พิมพ์ประคองยางพารานี่แหละ
แล้วก็แบบที่เป็นแบบประคองเนี่ยจริงๆแล้วมีได้หลายแบบเนาะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นปูน
ปูนปลาสเตอร์
ปูนปลาสเตอร์
ปูนซีเมนต์
ปูน อ่า โอเค
แต่ปูนซีเมนต์นี่ถ้าทำพิมพ์ใหญ่มันจะหนัก
อ๋อ หนัก
อ่าแต่ถ้าพิมพ์เล็กๆอ่ะ แค่เนี้ยมันก็
ก็ได้เนาะ
เป็นปูนซีเมนต์ได้พวกลาย ใบเทศลายกระหนกเล็กๆอะไรเงี้ย
อ่า แต่ว่าความแข็งแรงก็คือ อาจจะมีแตกหักได้เนาะ
อือฮึ
ปูนปลาสเตอร์หรือว่าปูนก็ได้นะคะ เสริมเหล็กเข้าไปนะคะ แบบงานชิ้นใหญ่ก็จะน้ำหนักมันค่อนข้างหนัก แต่ทีนี้ในคลิปนี้เราจะใช้ เป็นบล็อกประคองอะไรคะ
ไฟเบอร์กลาส
เป็นไฟเบอร์กลาสเนาะ ซึ่งข้อดีของไฟเบอร์กลาสคืออะไรคะ
น้ำหนักเบา
น้ำหนักเบา
คงทนถาวรแข็งแรง
คงทน อยู่ได้หลายปีไหม
อยู่ได้หลายปี
ทนกับสภาพอากาศอย่างไรบ้าง
ทนมาก
ทนมาก ไม่ทนไฟ แน่นอนคือไม่ทนไฟใช่ไหมทนไฟเหรอ
ทนไฟ ใช่
ทาสีได้
ไฟตำเข้าก็ไม่เป็นไร
แต่คงไม่มีใครไปทาสีบล็อกประคองใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ส่วนไฟเบอร์กลาสก็จะประกอบ
อันดับแรกก็เดี๋ยวอันดับแรกก็จะทำ gel coat ก็คือไอตัวทาหน้าก่อน
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทำไมต้องเรียกว่าไฟเบอร์กลาสทั้งๆที่มันเป็น เรซิน
ก็เรียก ตามที่เขาเรียกมา อ่าเอาแบบง่ายๆก็คือมันจะมี
ถ้าเรซินประกอบ
ใยแก้วใช่ไหมล่ะ ถ้า ใยแก้วก็ภาษาอังกฤษมันก็จะเป็น ไฟเบอร์กลาสอยู่แล้ว ถูกไหม
อ๋อ ใยแก้วก็คือไฟเบอร์กลาส
อ่าใช่ อ่าก็เรียกตามใยแก้วเพราะว่ามันต้องใช้ใยแก้ว อ่าร่วมกับตัวน้ำยาเรซินก็เลยต้องเรียกเป็นไฟเบอร์กลาส
โอเคค่ะ อ่า ไฟเบอร์กลาส หรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนเนาะ ว่าจะใช้อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกที่ช่างจะแนะนำคืออะไรเอ่ย
อย่างแรกก็คือน่ะปี๊บนั่นน่ะน้ำยา
อ๋อ เดี๋ยว
เรซิน
ให้ดูนะคะ
สี่ศูนย์หนึ่งบอกรหัสถ้าจำไม่ผิดนะ
การจะทำไฟเบอร์กลาส การจะทำไฟเบอร์กลาสต้องมีเรซินเป็นตัวประกอบหลักนะคะ นี่เนาะ เรซินไฟเบอร์กลาส เอฟ สี่ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เราสั่งจากร้านลุงอาร์ตนะคะ
มามาถ่ายตรงนี้ทีนี้จะได้ทำมันจะตั้งค่ำก่อน
และ อีกหนึ่งชิ้น
ทันค่ำ
ก็คือทันค่ำ
สีขาวเขียนไว้
จะเขียน
ไว้เนี่ย
จะเขียนว่าในนี้จะเขียนว่าทันซีนะคะ ก็คือย่อมาจากทันค่ำเนาะ powder ก็เป็นคำว่าแป้งทันค่ำนะคะ
แป้งทันค่ำ
whiteness ก็คือสีขาว
ผสมให้ตัวน้ำยาเรซินเนี่ยมันทึบ
อ๋อ เราจะนำมาผสมกับเรซิน
เพราะว่า อ่าตัวน้ำยาเรซินนี่มันจะใสใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นน้ำใสๆอย่างเงี้ย
โอเค ช่างผสมไปเลยค่ะ จะได้เห็นวิธีการทำไปด้วยนะคะ อันนี้คือเรซินเราเทแบ่งใส่
นี่ก็
ถังไว้นะคะ อัตราส่วนเท่าไหร่คุณ
อัตราส่วน แล้วแต่เราจะเอาข้นเอา เอาเหลว
เนาะ
ตามความสะดวกของของช่างที่เขาจะทำ
อันนี้ก็คือ แบบว่ามันเราไม่ต้องชั่งตวงก็ได้ใช่ไหมกะก่อนใช่ไหม
อืมคือคือถ้าช่างที่เขาทำ ดุๆบ่อยๆแล้วเนี่ย
<laughs> ดูดุดูดุไม่ใช่โหดร้ายนะคะดูดุแปลว่าบ่อยๆประจำนะคะ
เออ บ่อยๆเขาจะกะเอาตวงเอา
โอเค
คือมันไม่ได้แบบ เหมือน
ก่อนที่เราจะทำงานเรซินเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับไฟเบอร์กลาสเพราะว่ามันจะ มันจะมีกลิ่นฉุนกลิ่นฉุนเคมีนะคะรบกวนแบบใส่เครื่องป้องกันการสูดดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหน้ากากก็จะดีเหมือนกันนะคะ อย่างในนี้ก็จะเป็นหน้ากากของ สาม เอ็ม นะคะกรองพวกสารเคมีอะไรด้วยเนาะ ก็ใส่ป้องกันตัวเองไปก่อน เราก็จะเทลงไปนะคะอันนี้กระสอบละกี่กิโลกรัมคะ
ไม่รู้ว่ายี่สิบหรือเปล่า ยี่สิบห้าหรือเปล่ายี่สิบห้า มันต้องผสมลงไปเยอะผสม อ่า มันลงไปก่อน แล้วแต่เราจะเอาเหลวเอาข้น
นี่นะคะเดี๋ยวหนูลองยืดให้ดูว่าความตึงเขาจะประมาณไหน ก็หยดได้อิสระแต่ว่าไม่ได้แบบไหลเยิ้มเลยนะคะก็ขนาดนี้ก็ถือว่าได้แล้วเนาะ ส่วนถ้าใครแบบอยากได้อัตราส่วนหรือว่าลองไปทำแล้วอยากได้อัตราส่วนเราก็ เทน้ำยาเรซินลงไปก่อนนะคะจะใช้ประมาณไหนเราก็ ขึ้นตาชั่งเลย ทีนี้เราก็ใช้แป้งทันคัมเนี่ยค่ะ โรยโรยแล้วก็ผสมลงไปจนกว่าเราจะรู้สัดส่วนที่แน่ชัดนั่นก็คือ ได้เนาะแต่ ความข้นความเหลวนี่มันแล้วแต่ชิ้นงานจริงๆนะคะอันนี้เราชิ้นชิ้นงานเราเป็นชิ้นงานแบบแนวนอนเนาะ มันก็เหลวประมาณนึงได้นะคะ แต่เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะก่อนที่ช่างจะไปสู่ขั้นตอนอื่นๆเนาะ เราก็จะใช้นะคะดินน้ำมันเนาะตัวเดียวกันกับที่ปั้นต้นแบบนะคะ อ่าแล้วก็ ทำเป็นเส้นเล็กๆนะคะแล้วก็มาอุด ขอบไว้ก่อนเนาะขอบก็คือขอบยางพารานะคะ ตัวระหว่างตัวบ่ากับตัวชิ้นงานเนาะ ก็อุดลงไปในร่องนี้นะคะ ไม่ให้แบบ มันตั้งฉากเป็นเก้าสิบเกินไปนะคะใช่ไหมเราจะทำให้ขอบมันมนๆนิดนึงนะคะ
อือฮึ มัน slope เลย
slope เนาะ ก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างมืดเนาะเราทำใต้หลังคานะคะ มันแสงมันไม่ค่อยพอแล้ววันนี้ก็ฝนจะตกด้วย อันนี้เราจะทำไปให้รอบตัวชิ้นงานเนาะแล้วเธอจะอุดเพิ่มตรงไหนไหม
ไม่อุดแค่ขอบนี่แหละ
อุดแค่ขอบอย่างเดียวใช่ไหมค่ะ
เพื่อที่มันถอด backup ง่าย
ค่ะเดี๋ยวส่วนส่วนวิธีที่ว่าเราทำแบบนี้นะคะก็เพื่อ ให้ เวลาเราแกะ
Backup
backup ออกจากตัวชิ้นงานเนี่ยค่ะ มันจะได้ไม่ติดเนาะ มันจะได้ มันจะได้ถอดได้ง่ายขึ้นนะคะ หลังจากที่เราผสมเรซินกับแป้งทันคัมเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปเนาะ ก็คือ หลังจากที่เรา เอ่อเพิ่มขอบของตัวชิ้นงานไปแล้วด้วยดินน้ำมันนะคะ เราก็จะมาทาแว็กบนตัวชิ้นงานก่อนก็คือแว็กที่เราจะใช้เป็น
และขัดพื้น
ชื่อว่า ขี้ผึ้งขัดพื้นสำเร็จรูปนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะที่เห็นเนาะชื่อ Product อะไรต่างๆ เป็นแว็กซ์เป็นเนื้อใสๆแบบนี้
ทาเคลือบ
เราก็จะทาเคลือบ
ไม่ให้ ตัวไฟเบอร์กลาสมันติดกับยางพารา
ค่ะ ไม่ให้ตัวไฟเบอร์กลาสหรือว่าเรซินกับแป้งทันคัมเมื่อกี้ที่เราผสมไปนะคะ มันติดกับยางพาราเนาะ
แต่ถ้าเป็นพิมพ์ซิลิโคนไม่ต้องทา
อ๋อ ซิลิโคน ถ้าเป็นพิมพ์ซิลิโคนไม่ต้องทาเนาะแต่อันนี้มันเป็นพิมพ์ยางพาราต้องทาไว้นะคะ
ใช่ พารา
กัน กันตัวไฟเบอร์กลาสติดกับพิมพ์ยางของเรานะคะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ เราก็จะทาไปให้ทั่ว พื้นผิวเลยใช่ไหม
ใช่
ต้องทั่วดีๆเลยไหม
โอเคดี
แค่รอบเดียวเนาะ
ใช่แค่รอบเดียว
โอเคค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนขี้ผึ้งนี่หนูได้จาก ร้านวัสดุก่อสร้างนะคะ อยู่ในอุดรนี่แหละเนาะ
อือฮึ
ไม่ได้สั่งจากร้านลุงอาร์ตนะคะ ก็คือมียางบริเวณไหนเราก็ทาไปเลยเนาะ ทาทับดินน้ำมันไปด้วยนะคะ
ใช่
โอเคเราก็จะให้ช่างเขาทาไปจนทั่วนะคะ เพราะว่าชิ้นงานเราค่อนข้างมีหลายชิ้นเนาะ เดี๋ยวเราจะพอทาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ทำการแบ่งใส่ถังไว้นะคะ แล้วก็ ตัววัสดุอีกหนึ่งชิ้นที่หนูจะมาแนะนำนะคะ ก็คืออันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าเขาสปอนเซอร์อะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเราซื้อมาใช้งานจริงใช้อะไรเราก็บอกไปตามนั้นนะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้านลุงอาร์ตนะคะ เป็น อะไรเอ่ย
คัตลิส
ฮะ
คัตลิส คัตลิสหรือน้ำยาเร่ง น้ำยาทำให้เรซินมันแข็ง
อ๋อ คาตาลิส
เออ
น้ำยาเร่งแข็ง
อือฮึ
นะคะ ของยี่ห้อลุงอาร์ตเนาะ ถ้าทันค่ำกับแป้งผสมกันเฉยๆทิ้งไว้
มันจะไม่แข็ง
โดย โดยที่ไม่มีน้ำยาตัวนี้ช่วยนะคะ
ตัวนี้
มันก็จะไม่แข็งตัวนะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าเราแบ่ง ทันค่ำกับไอ ตัวเรซินที่เราผสมไปแล้ว ประมาณนี้เราก็จะใส่ เรซิน เอ้ย น้ำยาเร่งเข้าไปนิดหน่อยเนาะ
ครับ
ประมาณ ไม่ไม่ถึงครึ่งฝานะคะ จากนั้นเราก็จะปั่นให้เขาเข้ากันเนาะ หลังจากที่เราใส่ตัวเร่งไปแล้วนะคะ เขาจะมีกลิ่นที่ฉุนรุนแรงมากเลยนะคะ ให้เราใส่พวกหน้ากากป้องกันสารเคมีไว้ก็จะดีมากนะคะ ป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับระบบทางเดินหายใจของเราเนาะ ในขั้นตอนนี้เราจะมีเวลาก่อนที่เขาจะเซตตัวอยู่ประมาณสักกี่นาทีคุณ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ เราต้องเร่งมือแบบ ทำให้เขาหมดภายในไม่เกินครึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะคะ รีบทาลงไปบนตัวชิ้นงานของเราเนาะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้ามันเป็นชิ้นงานใหญ่เราต้องแบบ กะปริมาณนะคะ แล้วก็กะเวลาที่ เอ่อเราจะทำให้เสร็จเนาะ อย่างสมมติชิ้นนี้อะไรอย่างเงี้ย งานชิ้นประมาณเท่านี้เรา
คือ คือถ้ามันไม่พอเราก็ไปปัดเพิ่มได้
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าเกิดเรา มันไม่พอเราก็ไปปั่นเพิ่มทีหลัง แล้วถ้าสมมติอ่าเราทำไปแล้วแล้วมันเหลืออีกครึ่งนึงมันจะเสร็จเนี่ย เรามาผสมใส่เพิ่มได้ไหม หลังจากที่มันแข็งตัวไปแล้วอะไรเงี้ย
ได้ ต่อ
มันต่อกันได้ใช่ไหม
ต่องานได้
อ๋อโอเค มันต่องานได้นะคะ งั้นก็ไม่ต้องเป็นกังวลเนาะ ค่ะ มาต่อกันนะคะ หลังจากที่เราทาชิ้นงานแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสามชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราทาไว้ แต่ว่าเราจะทาแค่บนผิวหน้านะคะ ส่วนขอบแล้วก็ลงขอบดินน้ำมันจนมาถึงขอบยางพาราเรายังไม่ได้ทานะคะ ก็มาดูขั้นตอนต่อไปนะคะว่าจะเป็นอะไร หลังจากที่แห้งแล้วนะคะ เราจะใช้ใยแก้วนะคะ ใยแก้วจะมาเป็นม้วนนะคะ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวหนูพาไปดูนะคะ สั่งมาเป็นม้วนแบบนั้นนะคะ ก็สั่งมาจากร้านลุงอาร์ตนะคะ แล้วเราก็มาตัดแยกเป็นแผ่นเนาะ แผ่นให้พอดีกับชิ้นงานก็จะวางคลุมไปก่อนแบบนี้ เดี๋ยวส่วนช่างจะทำวิธีไหนก็ค่อยดูต่อกันนะคะ แต่ว่าใยแก้วนี่ขอเตือนไว้ก่อนนะคะ ว่าเวลามันโดนผิวเราอะมันจะคันมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานเกี่ยวกับใยแก้วเราต้อง protection ดีๆเนาะ อันนี้คือเรซินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้คือเรซินนะ สีชมพูเหรอ ออกเป็นสีชมพูใช่ไหม
ใช่มันผสมโคบอลต์
ฮะ
ผสมน้ำยาม่วงแล้ว
อ๋อ ผสมน้ำยาม่วงแล้ว อ๋อ อันนี้คือว่าพร้อมใช้งาน
อืม
น้ำยาม่วงคืออะไรอ่ะ
น้ำยาม่วงก็คือตัวที่ผสมกับ ตัวเนื้อเรซิน
อ๋อ พอเราเท
ผมจะ
ตัวเรซินไฟเบอร์กลาส
จะผสมทินเนอร์ด้วย
ลงไปแล้ว
เพิ่มความเหลือง
เราก็จะผสม
ทินเนอร์
ทินเนอร์ลงไป วิใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้มัน ทินเนอร์จะทำให้มันเหลือง
เมื่อกี้นี่เกือบเท่าไหร่นะ เกือบหนึ่งส่วนสองเลยใช่ไหม
ไม่ถึง มันสามส่วนสี่
ประมาณสักอุ้ย
เฮ้ย
ประมาณสามส่วนสี่ แล้วเราก็จะใช้น้ำยาเร่ง ประมาณ ครึ่งฝา นะคะ
ไม่เป็นไร
ประมาณครึ่งฝา ต่อ หนึ่งส่วนสี่ของถังนี้เนาะ
อือฮึ
นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าทำแบบนี้เราเราจะเอาไปใช้อะไรเนาะ ส่วนทินเนอร์ก็เป็นทินเนอร์ ปกติทั่วไปใช่ไหมคุณ
อือฮึ ทินเนอร์ทั่วไป
อืม เราก็จะคนให้เข้ากันก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้เราใช้ตัวน้ำยาเรซินนะคะ ผสมกันกับน้ำยาเร่งแข็งของเขานะคะ แล้วก็ตัว ผสมกับอะไรทินเนอร์นะคะ เราก็จะมาทาทับบนใยแก้วนะคะ
ทาให้มันอ่อน
อันนี้ใยแก้วเราเอามาทำไมเราต้องใช้ใยแก้วด้วย
ถ้าไม่มีแก้วมันก็ หัก
อ๋อหักใช่ไหม
อือฮึ
ก็เหมือนเป็นตัวเสริมใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมเราไม่ใช้แป้งทันค่ำล่ะ ด้วยล่ะ ในขั้นตอนนี้
มันไม่ได้
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
มันจะไม่ลงใย
อ๋อ มันจะไม่ซึมลงไปในใยแก้ว
อืมจะไม่ซึม
อืม อันนี้เราก็ซับๆให้เขาเข้ารูปหน่อยไหม หรือว่าไม่ต้องก็ได้
ครับ ก่อนอื่นต้องทาให้เปียกก่อน
อือหือกลิ่น เหม็นมาก
ขอแค่ทัน
เหม็นไหมเพีย พี่อยู่ใต้พัดลมพี่ก็เลยเหม็น สารระเหยนะคะ เหม็นบ่
เนี่ย
ใยแก้วนี่คันมากเลยเด้อเนี่ย อย่าว่าไม่คัน โดนผิวเรานี่ประมาณสามสี่วันยังคันไม่หายนะคะ แบบถ้ามันปักเราเนาะ ใยแก้วม้วนเท่าไหร่คุณม้วนขนาดนั้น
อืมต้องดูบิลครับผมไม่
เนาะมันก็ลืมเนาะนะซื้อมาหลายซื้อมาหลายวันแล้วนะคะ
ใช่ ถ้าลงแอปช่วยกันได้ ต้องราคา
เรซินมันมีความร้อนไหม
มี
มีแล้ว
เวลามันแข็งตัวมันจะร้อน
มันไม่ทำให้ยางพาราเปื่อยหรอ
ไม่เปลี่ยนก็ทาไว้แล้ว
ทาอะไร
ทาไว้
ทาแบ็คแล้วอ๋อ
เออ
แว็กมันช่วยได้เหรอ แค่แว็กบางๆเนี่ยนะ
ครับ
อืม ชั้นข้างล่างมันจะละลายไหมน่ะ
นี่แหละ
ไม่ใช่ไหม เพราะว่ามันแข็งแล้วใช่ไหม ตอนที่เราทาไปก่อนนะ
ตัวไหนตัว ตัวโค้ดเหรอ
อ่า ตัว gel coat เรียกว่า gel coat ใช่ไหม อืม อ๋อ พอซับๆไปอย่างนี้มันก็จะอ่อนตัวไปเรื่อยๆใช่ไหม อ๋อ มันก็เหมือนกับ ผ้าเราเลยนี่เนาะ
อือฮึ
มันก็เหมือนผ้าก๊อซเลยเนาะ ขั้นตอนการทำใช่ไหม วิธีทำใช่ไหมอ่ะ
อือฮึ
ก็ต้องซับๆให้มันแนบไปเลยเนาะ แบบนี้นะคะ ซับให้เขาแนบไปกับตัวชิ้นงานไป วิบวับมาก ยายแก้ว ขอร้องว่าคันมาก <laughs> นี่เราต้องทำมาถึงตอนกลางคืนด้วยนะคะ เพราะว่างานมันค่อนข้างหลายชิ้น แล้วก็ทำคนเดียวเราต้องเร่งเวลาด้วยนะคะ ให้หนูทำช่วยหนูก็ทำไม่เป็นนะคะ อีกอย่างเขาก็ไม่ให้ทำอยู่แล้วนะ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายหรือยังคุณ
ครับ
สุดท้ายแล้ว
เนี่ย
อ๋อ พอทาทิ้งไว้อย่างนี้แล้วก็คือเสร็จเลย
ใช่
ถ้ากระเด็นเข้าตาเป็นไง
ตัวตาบอดเลย
ตาบอดเลยเหรอ
ใช่
อ๋องั้นคุณ
ต้องระวังเลย
ใช้แปรงจิ้มอย่างนี้ก็ต้องระวังสิใช่ไหม
อือฮึ ต้องเอาน้ำล้าง
รีบเอาน้ำล้างเหรอ
ทุกอย่าง ห้ามเอาทินเนอร์ล้างนะ
ไหวหาว่า หมวยบ่บอกก็สิบ่รู้อยู่บ่ว่าเอาบ่ได้บ้านได้ว่าเอาทินเนอร์ไปล้าง
น้ำสะอาด เอ้ย ตัวทำละลายตัวทินเนอร์ทำละลายเอาตัวทำละลายล้าง เข้าตาห้ามเอาทินเนอร์ล้างนะครับ
ขั้นตอนนี้ก็คือไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหมคะ น่าจะไม่ยากเหมือนกันลงผ้า สำหรับท่านที่ไม่รู้นะคะ ว่าทำไมเราต้องมาทำพิมพ์ทำอะไรแบบนี้เดี๋ยว เราจะมันจะเดี๋ยวหนูจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งอยู่นะคะ หลังจากที่เราได้ mock up ตัวนี้แล้วเนาะอันนี้ก็
ไม่ใช่ เขาเรียกโม
อะโมใช่ไหม
อ่าโมโมแปลว่าพิมพ์
อืม หลังจากที่เราทำพิมพ์ไม่ก็คือ คลิปนี้มันเป็น mock up ไม่ใช่เหรอ เรียกว่า mock up
mock up คือตัวอย่างงานตัวอย่างนะ mock up ต้นแบบ
อ๋อ mock up ก็คือ อ๋อ เรียกว่าโม
อ๋อ นี่ mock up นะที่ว่าปั้นแล้วนะเรียก mock up
นะ อ๋อโอเค โอเค ก็อันนี้หลังจากที่ แล้วตัวนี้มันคือโมเนาะ
ใช่
โมเรซินเนาะ โอเค
อือฮึ
ให้รู้ไปพร้อมกันนะคะ
ภาษาอังกฤษก็คือโมโม
เสร็จ แล้ว
M O L D โม เนาะออกเสียงด้วยนะโม
โมล
โม
โมล
ดีด้วยดีด้วยโม
โมล โมล
เจ็ด
ว่าอีหยังกะซามเถาะ จะจะปัดปานนั่นไรออกเสียงเอ็กเซนต์ปานละ ผู้สอนภาษาอังกฤษฮะ
โม โม
อย่ามาหาตัว M O L D น่ะ ออกเสียงยังไง
อืม
โมลโมล
มน
โม โมด โมล กระซัง
หางไฟบ้านหางกับมน
บ่แม่น <laughs> ตั้งแต่อีภาษากลางยังเอาบ่รอด ก็ให้เขาแนบๆไปนะคะ
แนบเลยครับ
แค่ไม่โป่งก็พอใช่ไหม
อือฮึ
อืม
เป็นมาตรฐาน
หลังจากที่เสร็จขั้นตอนนี้ใช่ไหมคะ เราก็ สามารถ นำพิมพ์ ไปหล่อชิ้นงานได้แล้วนะคะ ส่วน เดี๋ยววิธีการ เอ่อ ยกพิมพ์ออกแกะอะไรออกอีก เดี๋ยวหนูจะทำแยกเป็นอีกคลิปนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือ พอเราลงใยแก้วเสร็จนะคะ แล้วก็ ลงเรซินทับหน้าไปแบบนี้ก็คือ เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ในตอนนี้เนาะ ส่วนใยแก้วที่ล้นมาตามขอบ ก็หลักการเดียวกันกับผ้านะคะ แล้วก็ตัดออก
ตัดเปลือก
เราจะมีการตัด ตัดตามขอบเนี่ยค่ะออก ให้เขาเป็นทรงสวยๆ โอเคค่ะ เนื่องจากมันดึกมันค่ำแล้วเนาะ แล้วก็แสง ค่อนข้างที่จะไม่พอแล้ว เดี๋ยวหนูก็คงจะคลิปการทำ เอ่อ
โม
โมด้วย เอ่อ ไฟเบอร์กลาส ก็ขั้นตอนวิธีทำก็คงจะ มีให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ไม่คร่าวแล้วเนาะ แบบจริงจังเลยนะคะ อยู่กันมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สงสัย เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ ทิ้งไว้ได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ วอนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ พบกันในคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปของการ เรียกว่าอะไร ทดสอบการหล่อพิมพ์ใช่ไหม
อือฮึ
เอ่อ เรียกว่าคลิปอะไรดีเนาะ เดี๋ยวก็จะเป็นคลิปต่อจากนี้เลยค่ะ เราจะเอาโมเราลองไปทดสอบอ่ะ
โมโมโม
โอ๊ย เราจะลองเอา เนี่ยนะคะ ตัวพิมพ์ของเราตัวแม่พิมพ์ของเราไปหล่อเป็นปูนเป็นชิ้นงานออกมาดูว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ